ปลาสร้อยอ่ะ
ปลาปลากระดาษรัดปลาต้อยไงเนาะ พ่อมซ่อนแม่ชอบ
แม่ชอบ
แล้วก็ไปได้เท่าไหร่50หมดเยอะว่ะ50เยอะ
แล้วมีตังค์มาปะเนี่ย
เยอะลงมาแล้วแต่ลงเทพ
แล้วก็ไปตลาดนัดเหรอ
ตกกระดาษ
ปิ๊บปิ๊บปิ๊บมันคืออะไร ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
กด ATM
กด ATM
ไอ้ปิ๊บปิ๊บปิ๊บเออเออเออ
นะ
ไอ้นี่คือ
นะ เนี่ย ตั้ง
กดรหัส
เออกดเป็นเหรอ
เออ ดาบต้อย
กดเป็นเหรอ
เป็นแม่ประจอโหด
อ๋อเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่แสดงว่าเขาโอนตังมาให้300เหรอ
ตับน้อย
ปิ๊บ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 
มีข้าวหมด
ข้าวหมด
ตับน้อย
ซื้อนี่ไปเลยข้าวอ่ะ
80 โอ้อะไรกันเพกวะ
ซื้อข้าวไอ้แหม่มไปเลย
ข้าวอ่ะ
ข้าวกล่องไง
ข้าวแล้วอะไร นะตับน้อย80เนาะ
อือแพงตายข้าวจะได้หรือไงโอนมาให้300อ่ะ
ขนาดน่ะ
ที่ปั๊มอ่ะ306
แพง
ก็ซื้อข้าวเปลือกก็ได้ข้าวเปลือกอะ หุงข้าวเปลือกกินข้าว
บอกซื้อข้าวกล่องไอ้แหม่มไปเลย2 กล่อง
ไปมา
บอกว่าไง300ไม่พอซื้อ
นี่ ไปกันไป กับข้าวแล้วอาบน้ำด้วยมา
เออ
เนื้อไม่อาบหมดหน้ามันด้วยว้าว
เออเออเออ ก็เรียกมากินก๋วยเตี๋ยวไง ให้มากินให้กินก๋วยเตี๋ยวนี่ก๋วยเตี๋ยวอะไรเนี่ย
ใช่
เตี๋ยวอะไรรู้ไหม
โอ้โห
เตี๋ยวควาย
ไอ้กำอะไรกับหืนเนี้ย
อะไรแก
โดนหมากัดว่ะ
หมากัดใคร
หมาบ้านเขาอะ
แล้ว
บ้านก็โหลอะ
แล้วหมาเขาเป็นอะไรบ้างวะเนี่ย
หมาใหญ่กัดวัวว่ะ
หมากัด หมากัดหมากัดมึง แล้วหมาเขาเป็นอะไรบ้างน่ะ
ก็มันงั้นเอ้ยกัดเลยกัดเลยกัดเลยบ้าบอ
เขาพาหมา
มาไม่ทั่ว
เขาพาหมาไปฉีดยายัง
ฮะ
เขาพาหมาไปฉีดยายัง หมากล้ากัดมึงได้ไงวะ
อืมใช่ จับได้ไงว่ากัดคนสวยอ่ะ
ไม่หมดเลย
ฮะ
กัดคนสวยได้เนาะ
ใช่ จะ ก็ นะติคน
เออ อร่อยไหมเนี่ยอร่อยไหม
อร่อยสิไม่บอกว่าอร่อยเขาไม่กินนะ
เห็น
เผ็ด
อ่ะ ใส่น้ำตาลน้ำตาลเปรี้ยวอร่อยจ้า
เออ ก๋วยเตี๋ยวอะไรเนี่ย เตี๋ยวอะไร
เตี๋ยวควาย
เตี๋ยวอะไรเนี่ย
ก็เปรี้ยวน้ำตาลเยอะ
ก๋วยเตี๋ยวอะไร
ตับตก
น้ำตกอะไร
หมูตับตก
<laughs> มือตก
วายบีบี
อ๋อจะกินควายเขาไม่บอกอ่ะจะกินเตี๋ยวควายอ่ะ
เจนิ่มชอบกินก๋วยเตี๋ยวควายนะ
เช้าไปตลาดไปเจอไม่มีตายเลย
ไม่เจอควายตายใช่ไหม
บีบุก ตาบงขึ้นก่อ
เออเออเออ อ่ะรีบกินฮะแล้วก็
เนี่ย
ไปตลาด
บงอ่ะ